อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตอยู่นะคะ เรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ ต้องบอกกับคุณผู้ชมทั่วโลกเลยนะคะ ว่าท่านนั้นได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันเลยล่ะค่ะ
ครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็นขุนพลพระผู้ปราบมารนะครับทำหน้าที่ชวนบวชนะครับชายแมนๆในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์นะครับซึ่งต้องบอกว่าอยู่กับเราในรายการแล้วนะครับคุณมัญธนาคุณประกายพฤกษ์ปทุมวันครับ
ค่ะ
ขอให้พวกเรานะครับได้ได้ได้ทราบเรื่องราวต่อจากความปลื้มปิติการทำหน้าที่ขุนพลพระผู้ปราบมารตอนนี้ต้องบอกว่าปลื้มปิติมากๆได้ทำหน้าที่ยังไงบ้างครับสำหรับ
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อย รูปที่โครงการนี้
<laughs> ที่ผ่านมา คุณแม่ค่ะ
ทำอะไรบ้างครับไปชวนมายังไงบ้างครับ
ก็ ก็ออกไปทำหน้าที่ชวน ชายแมนๆบวชกันนะคะ
ครับ
พอทราบข่าวแล้วเนี่ย
ก็ไป
คุณแม่รู้สึกยังไงทำไมถึงเห็นความสำคัญของการทำหน้าที่ชวนชายแมนๆให้มาบวชคะ
เพราะว่าเราเรารู้ว่าบุญนี้เป็นบุญใหญ่นะคะ
ค่ะ
กว่าจะเกิดขึ้นได้ก็ยากมากเพราะว่าห่างหายไปนานโครงการเพิ่งจะมีครั้งนี้ที่ได้บวช
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อย รูป
ครับ
เราก็ไปทำหน้าที่กันแบบ alert เบิกบานชวนพวกทีมงานกลุ่มๆนะคะ
อืม
อืม
ว่าเดี๋ยววันนี้เราต้องออกไปหาคนบวชแล้วนะคือ
ค่ะ
ไปทำงานก่อนแล้วกลับมาก็ ออกชวนบวชกันเลยออกทำหน้าที่กัน
อืม ค่ะ
ทุกคนก็พร้อมเตรียม กันทุกคนอยาก
<laughs> ธรรมวุฒิ
ทีมทีมงานเยอะไหมฮะ
ทำอาวุธ
ประมาณกี่คนคะน้องไปกัน
ทีมงานก
เนี่ย็เวลาออกไปครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ
ตอนแรกก็เริ่มมีสามคน
ค่ะ
พอเราได้ ลงไปในโพสต์ในห้องเนี้ยพอเขาเริ่มเห็นเราออกพื้นที่
อันนี้เรียกว่าใช้ออนไลน์ด้วยโพสต์ไปในห้อง
ค่ะ
<laughs>
ออนไลน์ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเขาก็จะเริ่มแบบไปด้วยนะวันนี้เดี๋ยว
อืม
อืมอืม
มารับป้าด้วยนะเดี๋ยววันนี้มารับพี่ด้วยอะไร
ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะก็จะเริ่มสามคนสี่คน
อันนี้เฉพาะในพื้นที่ชลบุรีใช่ไหม
อ่าของ
หรือไปที่อื่นด้วย
ของอำเภอสัตหีบอะค่ะ
อืม
เขาจะแบ่งเป็นแต่ละอำเภอ
ครับ
เราก็จะดูกันในโซนสัตหีบ
สัตหีบ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะสถานที่ที่เรามักจะเดินทางไปชวนบวชส่วนใหญ่เป็นเป็นสถานที่ไหนบ้างคะ ที่ไปกัน
ส่วนใหญ่ในพื้นที่ก็จะเป็นข้าราชการนะคะก็
อืม
ซึ่งเรารู้ว่าก็จะยากแต่เราก็ไป
ค่ะ
เป้าหมายของเราก็เป็นชาวบ้านเพราะว่าจะบวชได้ง่ายแล้วก็จะอยู่ได้ยาวหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ครับ
เราก็ไปลงตามบ้าน
ตามบ้านเลยค่ะตรงไหนมีบ้านมีผู้ชายก็เข้าไปก่อนเลยแล้วก็จะเหมือนอ่ะถ้าพี่พี่คนนี้เขาเคยบวชมาแล้วเราก็จะไปตาม
ค่ะ อืม
อืม
ไปตามเขาก่อนตามคนเก่า
มาใหม่ไหมอะไรเงี้
คือมีการบันทึก
ใช่ค่ะ
ยนะฮะ
ไว้
ใช่ค่ะ
โน้ตเอาไว้ว่าท่านนี้เราเคยชวนแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สำเร็จ
ค่ะ
ก็พออะอย่างเคสที่ไปชวนเนี่ยพี่เขาเคยบวชมาแล้ว
อืม ค่ะ
เราพอเราไปชวนเขาปุ๊บเขาก็จะบอกเป้าหมายเราต่อเขาก็จะไปชวนเพื่อนเขาอีกทีอย่างเงี้ยค่ะจะ
อื
อืม
ได้คนจากตรงนี้ด้วย
ม ค่ะค่ะอืมธรรมวุฒิที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างคะที่สำเร็จแล้วเราจะต้องนำไปด้วยทุกครั้งเลยหนึ่ง
ค่ะ ใบบัวชัวนะคะ
แผ่นพับโบชัวพีอาร์
แผ่นพับที่มีรูปหลวงปู่
ค่ะ
ก็จะอธิษฐานจิตไปว่าขอให้เจอสายบุญกับเราขอให้ให้เจอชายแมนๆที่เขาพร้อมเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
อันนี้ก็สำคัญแล้วก็บางทีเราก็ไปเปิดในเออเป็นคลิปอะค่ะคลิปชวนบวช
ค่ะ อ๋อมีคลิปให้เขาดูด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ได้เห็นภาพอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ
ค่ะ
ครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้อย่างนี้เหรอเขาก็จะตัดจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อืม
ช่วงเวลาที่ไปทำหน้าที่เป็นช่วงกี่โมงถึงกี่โมงแล้วก็ที่จะบอกว่าไปครั้งหนึ่งแล้วได้ได้จำนวนผู้ที่สมัครมาเยอะที่สุดแล้วปลื้มปิติมากที่สุดนี้เป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟัง
เออ
ปกติจะออกตอนกี่โมงฮะ
ปกติก็จะงานจะเสร็จประมาณบ่ายสองบ่ายสามแต่
ตอนเย็นนี่ บ่ายสอง
ค่ะ
ครับ
ช่วงช่วงนี้เราอยากได้บุญก่อนเราก็
ครับ
ค่ะ
จะเหมือนเราก็จะให้ลูกน้องเขาส่งของให้แทนก่อนแล้วเราจะมา
ค่ะ
ครับ
ทำหน้าที่ตรงนี้ก่อนค่ะก็ประมาณบ่ายสอง
ครับ
บ่ายสองเริ่ม
พอ
ค่ะ
ใช่บ่ายสองพอเริ่มออกไปชวนมีบางวันได้ถึงสามคนสี่คนเนาะเหมือนก็จะมีทีมงานนะคะพี่ทีมงานที่เขารอเราเงี้ยเราก็
สามสี่คน
ค่ะ
จะบอกเขาว่าเดี๋ยวพี่นั่งสมาธิก่อนนะคือเราทำงานก่อนเขาก็จะเหมือนนั่งสมาธิก่อนแล้วเขาก็จะกันกัน
อืม ค่ะ
อืม
ว่าวันนี้อยากได้กี่คนวันนี้
ค่ะ
อืมโอ้โฮ
อยากได้
โอ้โหมีหลักวิชาด้วย
มีหลัก
มี
มี
ใช่
วิชา
ค่ะ
ค่ะ
กลั่นเลยว่าวัน
การกันด้วย
ค่ะ
นี้อยากได้กี่คน
มีกันกัน
เราบอกว่านั่งสมาธิเลยนะวันนี้เอากี่คนแบบว่า
อืม
นั่งสมาธิก่อนเขาน้องเขาก็จะบอกว่าใครมาคุยกับเขาตอนเที่ยงอ่ะเขาบอกหยุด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 อย่าคุยฉันจะไปนั่งสมาธิแล้วแบบว่า
อืมอืม
อืม
เขารู้ต้องนั่งสมาธิรอแล้วก็พอเราเสร็จเราก็ไปรับน้องเขา
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็บอกวันนี้เราตั้งเป้าเอากี่คนสามคนสี่คนอะไรเงี้ยก็จะได้อย่างที่เราตั้งเป้าไว้
ครับ
อื้อฮื
อะค่ะ
อืม
อ
นี่เรียกว่าเรียกว่าธรรมะเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราจะไปชวนคนที่เรียกมาทำหน้าที่เป็นเป็นพระเราก็ต้องมีใจที่เราผ่องใสก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องมีธรรมะในใจก่อน
ค่ะ
ก็เชื่อมสายบุญกับครูบาอาจารย์
ใช่ไหมฮะ เชื่อมสายบุญกับครูบาอาจารย์
อืม
เพราะว่าหลวงพ่อท่านบอกอยู่แล้วว่าคนบวชอ่ะเขาจะรอเราอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
คือปีนี้ก็ง่ายขึ้นนะคะคือเหมือนแบบว่าพอเราเชื่อมสายบุญกันอย่างเงี้ยพอออกไปได้มาอย่างง่ายๆค่ะบางทีคุยได้แป๊บเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ แป๊บเดียว
อืมอืม
อืม
บางทีคุยแล้วโอ้ยังไม่สมัครก็เดินผ่านไปก่อนอย่างอย่างเคสที่พี่ดมอ่ะ
ค่ะล่าสุดก็เราก็ไปชวนไปชวนไปชวนเขาเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ก็เดินตอนแรกก็ไปหาบ้านไม่ถูกอ่ะก็ลองลองสุ่มๆไปเดาๆเอาว่าน่าจะใช่บ้านนี้เพราะเห็นเสื้อแขวนอยู่เป็นเสื้อผู้ชายหมดแล้วก็เราก็บอกทีมงานเอ้ยบ้านนี้เสื้อผู้ชายหมดเลยต้องมีคนอยู่แน่เลยแล้วเราจะ
ครับ อืม อ่า
อืม
ดูจากเขาแขวนหน้าบ้าน
ค่ะ
อ่า
อืมนี่เป็นสัญญาเป็นเทคนิคนะเป็นเทคนิคอืม
การตากผ้าก็สามารถทำหน้าที่และดูได้
เทคนิคค่ะจริงๆเราออกไปทำหน้าที่เราก็จะดู
ถ้ามีเสื้อผู้หญิงอยู่ด้วยเนี่ยอาจจะยากหน่อยเพราะภรรยาอาจ
ใช่ค่ะ ยากหน่อย
อืม
จะไม่ให้อ่า
ถูกต้องค่ะเราเราดูที่ที่เราไปเราเทคนิคเราเฮ้ยบ้านนี้ชุดตากไว้เรียบร้อยเลยแบบผู้ชายอ่ะของผู้ชายหมดเลยใช่ไหมคะ
<chuckles> ค่ะ
ครับ
เราก็ไปตะไปใช้เสียงเรียกบ้านนี้มีใครอยู่บ้างคะขอดูหน้าผู้มีบุญหน่อยเราก็จะบอกเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
เขาก็เงียบไม่ตอบแล้วก็ส่งเสียงไปใหม่ อ่าขอโทษนะคะมีใครอยู่บ้างไหมคะขอขอดูหน้าผู้มีบุญหน่อยเขาเขาตะโกนออกมาอยู่ครับ
อ
อ่า
แล้วเขาก็ออกมาเดินออกมาโอ้โหเราก็บอกโอ้ยเนี่ยมีบุญจริงๆเลยนะเนี่ยหน้าผู้มีบุญ
ืม
แล้วเราก็ชวนเรื่องบวชอะไร
ค่ะ
ครับ
เงี้ยค่ะ
อืม
ตอนแรกเขาพอเราไปชวนเรื่องคุยบวชเขายังไม่บวชเขาปฏิเสธ
อืม
เขาปฏิเสธเราก็ชวนข้างๆบ้านมีข้างๆบ้านอีกคนนึงคุณลุง
ครับ ครับ
เราก็ไปชวนเป็นบ้านติดกัน
ครับ
ผู้ชายอยู่ทั้งคู่เลยคนสองคนไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรไม่มีอยู่กันแบบนี้
ค่ะ
พอชวนแกแกก็ ปรึกษากันสองสองบ้านหันหน้าเข้ามาใช่ค่ะไม่ไม่บวชไม่บวช
สองบาทนะจุง
พอไม่บวชเราก็เลยเดินแบบว่าเหมือนแบบ
ไปหาบ้านอื่น
ผ่านไปหาบ้านอื่นต่อก็แล้วกัน
ครับ
บ้านนี้ก็บอกป๋าบวชไหมล่ะ
อืม
ป๋าบวชผมก็บวช
ได้ยินแอบ
ทีนี้
ได้ยิน
ได้ยินเขาคือเขาเหมือนเขาปรึกษากัน
ค่ะแอบได้ยินค่ะเดินแล้ว
<laughs> อ่าอ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
ปรึกษากัน
เหมือนเราเดินคล้อยหลังไปแล้ว
พอ
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะพอเราได้ยินปุ๊บโอ้โหเราดีใจกำลังใจเรามาแล้วค่ะ
เอออย่างน้อยก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีคนบวชละอืม
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ เราก็เลยไปคุยใหม่ไปคุยใหม่ทีนี้เราก็แบบว่าลองไปดูนะเนี่ยไปพักกายพักใจไม่กี่วันเองเจ็ดสิบเจ็ดวัน ถือว่าเราไปเอาบุญใหญ่เป็นสิริมงคลกับตัวเองเนี่ยมันจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว ลองไปดูได้พักกายพักใจเนาะมาทำงานนี่ก็เหนื่อยเหนื่อยมาทั้งนี่เลยไปทำงานอ่ะเราก็ได้เงินมาเดี๋ยวเราก็ ก็ใช้หมดแล้วแต่บุญเนี่ยบุญมันจะติดตัวเราเคยทำไม่ดีสิ่งไม่ดีอะไรเงี้ยบุญบวชเนี่ยรู้ไหมว่าจะได้บุญอย่างมากเลยผู้บวชได้บุญเท่าไหร่อะไรเขาก็ยังไม่เข้าใจเรานะคะเราก็อธิบายแบบว่า
ครับ ครับ
ก็เราเคยทำผิดทำพลาดเคย ว่าพ่อว่าแม่อะไรบางทีเราไม่มีเจตนาเราไม่ตั้งใจแต่ว่ามันมันเป็นบาปนะคะ
อืม อ่า
อืม
ถ้าไปบวชเนี่ย บุญเนี้ยจะตัดรอน
ก็จะเบาเบาบางลง
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ทีนี้ก็ มาบวชที่ว่าได้ยิน
ว่าไงถ้าป๋าบวช
ป๋าบวชผมก็บวช
ผมก็บวช
อื
อืม
อันนี้
ม
ป๋าก็เลยสมัครพอสมัครพี่เขาก็เลยสมัครด้วย
ค่ะ ก็เลยได้สองท่านเลย
อืม
ได้สองท่าน
เพราะจริงๆแบบแต่ละถ้อยคำที่พี่ไปพูดไปทำหน้าที่เนี่ยก็ถือว่ามันโดนใจคนเหมือนกันนะ
อืม
คือคนทุกคน
เราฟังเรายังโดนเลย
คนทุกคนมันจะมีความทำผิดทำพลาดกับ
ใช่ ที่เคยผิด
ใช่ค่ะ
พ่อ
พลาด
ใช่ใช่ค่ะ
แม่
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าผลอนาคตมันจะเป็นอย่างไรแต่
ใช่ค่ะ
อืม
ที่แน่ๆก็คือถ้าเราได้บวชเนี่ยเป็นการทดแทนคุณแล้วก็
ค่ะ
บุญก็จะไปตัดรอนวิบากกรรมตรงนี้ด้วย
อืม
สุดยอดครับต้องถือว่าเป็นถ้อยคำเพชรพลอยที่กลั่นมาจาก หลวงปู่ที่ให้มาใช่ไหมครับจากการ
หัวใจ <chuckles>
ค่ะ
ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
แล้วสองคนนี้ก็ตัดสินใจบวช
ตัดสินใจบวชค่ะแต่ว่า
มีเคสไหนที่ประทับใจอีกไหมคะ
มีเคสไหนอีกฮะ
คือเคสนี้แหละที่ตัดสินใจบวชแล้ววันไปรับอ่ะ
ยังไงคะ
อ๋อ วันวันวันที่ไปรับอ่ะคือป๋าเนี่ยบวชพร้อมแล้ว แต่แต่พี่อีกคนเนี่ยค่ะเขาเขาลังเลอ๋อพอสมัครบวชปุ๊บ
อืม
ได้งาน
อ
โอ้
พอได้งา
นี่
ื
อา
นปุ๊บ
เขาเรียกว่า
มโอ้
เนี่ย ไงคะ
แหมผจญจริงๆนะ
เราใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
พอ
นี่แหละสำคัญเลย
คือมันมีทั้งบุญทั้งอะไรที่มา
เออ
ใช่
แบบ
เออ
ค่ะ
อ่ะ
พอได้งานปุ๊บอ่ะเราเราไปถามเขาก่อนล่วงหน้าเดี๋ยวจะมารับวันนี้วันนี้นะ
อืม
อ่า
พอเขาได้งานบอกเออตอนนี้ผมได้งานแล้วครับผมขอโทษเจ๊นะยกมือไหว้บอกไม่เป็นไรพี่คือเราเราก็ต้องเออไม่เป็นไรดีใจด้วยได้งานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
อืมอืม
แต่ในใจนึกบอกว่า ก็นึกคุยกับหลวงปู่นะคะถ้าเกิดเป็นสายบุญกับหลวงปู่นะคะหลวงปู่ก็ตามตามช่วยตามอะไรเงี้ย แล้วก็วันที่ไปรับคุณลุงรับจะมาเข้าวัดอะค่ะบ้านเขาอยู่ติดกันเนาะเราก็ไปรับคุณลุงแล้วคุณลุงรอแต่งชุดขาวรอจะไปแล้ว
ค่ะ
นี้ เราได้ยินจากป้าข้างบ้านบอกว่าอ้าวแล้วไม่รับตะดมไปด้วยล่ะบอกเอาพี่เขาได้งานแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ได้งานที่ไหนล่ะเขาโดนเลิกจ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
อ้าว
เราก็นึกในใจเราก็นึกในใจอ๋อได้ได้ได้แล้วก็เดินไปบ้านเขาก็ตะโกนเรียกพี่ดมแกก็ครับแกก็ออกมา
อ่า ค่ะ
ออกมาปุ๊บ หนูก็บอกว่าพี่พี่ดมไปเถอะพูดแค่คำเดียวเราจะไม่เราไม่
อืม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 ไม่ไม่เกิดเรื่องอะไรของเขาทั้งสิ้นอืม
ไม่เกินเราไม่บอกว่าเขาไม่ได้งานอะไรพี่ดมไปเถอะเขาก็ยืนนึกนึกคิดคิดอยู่แป๊บนึงแล้วก็บอก
จ้ะ ค่ะ
ครับไปก็ได้ครับ
อื
อืม
ม
เนี่ยคือมันจะการทำหน้าที่อ่ะบางทีเหมือนเราก็เออเหมือนได้แล้วแล้ว
อืม
ค่ะ
พอไปอีกวันไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้จะจะตอบโจทย์สาเหตุบางคนบอกว่าเขียนไปสมัครใหม่จำนวนมาก
ค่ะ
ค่ะ
แต่มันจะมีเหตุตรงเนี้ยมาเป็นข้อจำจำกัดสำหรับคนผู้บวช
อืม
ค่ะ
ก็อาจจะแบบว่า เอะอะไปบ้าง
เอะอะไปบ้าง
อืม
ที่ที่ที่จะไม่บวชแต่ว่าก็มีอีกหลายคนเหมือนกันเพราะว่าผู้ทำบุญเองก็ยังไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะอยากกังวลไปว่า
ค่ะ
ใช่
อืม
เขียนไปสมัครแล้วอาจจะไม่บวชด้วยเหตุจำเป็นของเขา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อาจจะมีเข้าเคสแบบนี้ก็ได้
ก็คล้ายอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แต่พอวันไปรับอ้าว
เออ
ไป
อย่ายอมแพ้ต้องบอกว่าต้องขอหลวงปู่
ไป ใช่ เราก็ยังชวน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าอีกนิดนึง
อืม
ชวนเขาอีกสักครั้งหนึ่งอีกสัก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นิดนึงอย่าอย่าคิดว่าพอเขาปฏิเสธเราแล้วเขาจะไม่บวชจริงๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขารอแค่คำไปเถอะชวนอีกหน่อยเซาซีอีกหน่อย
ใช่ เหมือนเหมือนสู้กันอยู่อย่างเงี้ยค่ะแค่บอก
ค่ะ
อืม
ไปไปไปเถอะพี่อย่างเงี้ยแกก็อ่ะเดี๋ยวผมล้างจานก่อนแป๊บนึงคือจะไม่อยู่หลายเดือนไงคะ
อ๋อ อยู่คนเดียวด้วยโถ
อ๋อ อยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ
อ่าก็เลยล้าง
ค่ะอยู่คนเดียว
เอ็นดู
อะไรทำบ้าน
ค่ะ
เออ
อะไรให้เสร็จเรียบร้อยซะ
ขอทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อย
วันนั้นก็เลยรับมาพร้อมกันสองคนเลยค่ะ
อื
ครับ
มค่ะ
แล้วที่ยิ่งปลื้มก็คือวันเพิ่งตัดปอยผมไปใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
คุณคุณป๋าเนี่ยเขาพอดีไปตัดปอยผมก็ให้แม่ไปดูแลเขาไม่ไม่มีญาติไปแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ไปแทนอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีญาติเราไปเป็นญาติแทน
ครับ อืม
เขาก็แบบขอบคุณแม่เนาะคือคือเขาเขาบอกว่ายังไงนะ
ใช่ แบบตอนที่เดินมาเราเห็นมาแต่ไกลแล้วนะคะ แกจะเดินแกจะปลื้มมากเลยคือแบบ
อืม
แกจะเดินเหมือนแกจะเดินสวดอะไรของแกมาใน
ครับ
ค่ะ
อืม
เราก็มองมองมองแบบ พอมองแกเดินมาหยุดตรงเราแล้วอ่ะพอได้มานั่งตรงเนี้ยแกก็นั่งแบบอธิษฐานจิตอะไรแกไม่รู้แล้วก็ลืมตามองแล้วก็ดูแกแกบอกว่าขอบคุณนะแกยกมือสวัสดีบอกว่าขอบคุณแกอายุเยอะกว่าเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
แกก็ยกมือสวัสดีแกบอกขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสผม
อืม
ขอบคุณสองคนแม่ลูกที่ดูแลผมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ฟังแล้วก็ปลื้มปิติไปด้วยขนลุกไปด้วย
อืม
ค่ะเราก็ปลื้มใจแบบว่า
อืมอืม
ถ้าหนูอยู่ก็หนูก็คงจะน้ำตาไหลไปด้วย
โอ้ย
<laughs>
<laughs> แน่
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเหมือนกับว่าพอท่านได้มาอยู่ในหมู่คณะมันคล้ายๆกับพวกเราเหมือน
ๆนะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
กับกลับไปอยู่บ้านบ้านกลับมาบ้าน
เราได้กลับมาบ้าน
กลับมาเจอหมู่คณะมาสร้างบารมีได้ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วพอมาร่วมกิจกรรมโหมีคนเป็นพันๆในการที่จะมาตัดปล่อยผมพร้อมๆกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วบรรยากาศให้ฟังหน่อยเพราะบางท่าน
เนาะ
ก็ไม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผู้บวช
อืม
สองพันห้าร้อย รูปในการที่ได้ตัดปลอยผมพร้อมๆกันแล้วก็มีหมู่ญาติมาร่วมกันปลื้มปิติบางท่านน้ำตาไหลแห่งความปลื้มปิติในเล่าบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้
ค่ะ
อากาศเนาะ
ฟังครับในวันนั้น
ในฐานะที่เรานั้นก็คือเป็นหนึ่งในบุคคลประวัติศาสตร์ที่ชวนอืม
และเราเป็นคนไปชวนมาแล้วเขาก็ปลื้มปิติแบบนี้ครับ
ค่ะ
ก็ชวนอันเนี้ยชวนเพื่อนบ้านมาแล้วก็ชวนผู้ใหญ่บ้านมา
ครับ
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านไม่เคยมาเลย
อืม
คือ
มาครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ข่าวท่านก็ได้ข่าวจากข้างนอก
ครับ
พอมาเห็นข้างในคือเราก็นึกใจโอ้โหเขาเป็นคนช่างสังเกตเนาะเพราะว่าพอกลับไปอ่ะเขาถึงพูดให้ฟัง
อืม ค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเขาเข้ามาจากรถเลี้ยวเข้ามาในวัดเนี่ยโหวัดสะอาดสะอ้านมากเลยทำไมวัดถึงได้สะอาดขนาดนี้ถนนดูโล่งตาไปหมดใบไม้ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแต่แกไม่เล่าให้เราฟังนะคะแกไม่
ค่ะ
อยู่ในใจ
เล่า อยู่ในใจค่ะ
ครับ
แล้ว
ช่วงพิธีกรรมอะเนาะ
ช่วงพิธีกรรมแล้วเขาบอกว่าโอ้โหทำไมพระวัดนี้งามมากเลยเขาบอกว่าเขามองหมดเลยตั้งแต่ยันศีรษะยันเท้าเลยบอกว่าสะอาดสะอ้าน
ถ้าภาษาชาวบ้านคือหัวจดเท้า
ใช่
ใช่ค่ะแกบอกว่าทำไมงามอย่างนี้เนาะถ่ายรูปไว้เต็มเลยคือแบบ
อืม
อื้อฮือ <chuckles>
เก็บภาพเก็บอะไรไว้อย่างเงี้ยเขาบอกว่า
ค่ะ
แบบว่าคนมาเป็นพันแต่เงียบ
อา มาเพื่อสังเกตการณ์
<chuckles>
ตอนแรกนะคะ มาเพื่ออยากจะมาดูว่าเป็นจริงอย่างข่าวหรือเปล่า
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คนมาเป็น
มาเป็นพันแต่เงียบ
อืม
แล้วไงฮะ
เป็นพันเงียบสงบแล้วก็เห็นเป็นระเบียบคือเห็นพระเขาก็แบบมีที่ตั้งแห่งที่ตั้งแห่งศรัทธาเนาะแล้วบอกว่าโหที่นี่ทำยังไงเนี่ยสอนคนได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะคือเราก็ปลื้มในส่วนหนึ่งที่ว่ามาฟังจากปากคนอื่นคืออย่างเราอ่ะเราเจอพิธีกรรมเราเราปลื้มของเราอยู่แล้วแต่เนี้ยคนใหม่เลยค่ะไม่เคยเข้ามาเขาบอกไม่เห็นเหมือนข้างนอกพูด
อืม อ่า ครับ
อืมและเป็นผู้ใหญ่
เลย
อืม
บ้านด้วยนะ
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ค่ะ
ผู้ปกครองบ้านๆเราแถวๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นั้นด้วย อา
ใช่ค่ะ
ก็เนี่ยก็คือจะได้จากคนที่พอเดี๋ยวเขาก็จะไปกระจายข่าวเดี๋ยว
ครับ
อืม
เขาก็จะชักชวนคนมาวัดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม ผมต้องบอกว่าให้ผู้ใหญ่บ้านพูดผ่านบักอโหลเลย
ก็ให้มากันทั้งหมู่บ้าน ประกาศฟึบเดียว
<laughs> ใช่ไหมเขาจะมีหอกระจายข่าวเขาไง
ใช่ไหมคะ
บอกว่าเออแหมไปไปไปร่วมงานบวชตะดมมาอะไรอย่างเงี้ย
อื
<laughs> แล้วมีรู้สึกเป็นยังไง
ม
อืม
เราก็จะได้อย่างผู้ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้ไปต่อยอดไปตามคนบวชได้เพราะเขา
ค่ะ
ครับ
จะรู้จักคนเยอะเขาก็จะพาเราลงตามบ้านได้ว่าบ้านนี้มีผู้ชายบ้านนี้มีลูก
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใกล้บวชแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จริงๆไม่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 อยากจะใช้คำถามนี้ก็คือแต่ก็ต้องถามว่าเห็นความสำคัญยังไงถึงได้ทำหน้าที่ชวนบวชมาเป็นสิบปี แล้วก็จากความปลื้มปิติที่ผ่านมาก็เชื่อได้เป็นคำตอบ แต่เห็นบอกว่ามีความปลื้มปิติเพิ่มเติมขึ้นมาอีกว่า
ผลผลิต
จาก
อืม
การที่ไปชวนบวชแล้วท่านอยู่จนถึงปัจจุบันนี้สิบปีแล้ว
<chuckles> ที่เกิดมาจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อย
เคสหลวงพี่
ค่ะก็มีอยู่เคสหลวงพี่เนี่ยแหละค่ะที่โครงการบวชในโครงการของเราเนี่ยค่ะท่านก็ตอนนั้นก็ที่บอกว่าเมาแล้วแล้วเราบอกว่าเนี่ยมีโอกาสนะคะได้ไปสอนคนอีกเป็นร้อยเป็นพันมีโอกาสก็ต้องรีบรีบไปบวชซะ
ครับ อืม ครับ
พอท่านก็มาบวชอย่างที่เล่าว่าตอนแรกไม่บวช
ครับ
อ่านพอตอนหลัง
อันนี้ผมหมายถึงสิบปีที่ผ่านมา
สิบปีที่แล้ว
สิบปีสิบปีที่แล้วนี่ก็คือยังบวชอยู่พอจบโครงการของเราไปแล้วท่านก็ยังบวชอยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะ
อ่า ครับก็คือกลับไปบ้าน
กลับไปบ้าน
บ้านบ้านเกิดที่แบบ
บ้านเกิดท่านค่ะ
ที่แบบว่าไปช่วยเรียกว่าอย่างที่คุณครูไม่ใหญ่บอกใช่ไหมครับว่าวัดแต่ละวัดในในประเทศเราเนี่ยบางวัดจะมีพระน้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
งั้นก็จะบวชก็ให้กลับไปสำนึกรักบ้านเกิดใช่ไหมครับท่านก็ไปดูทำนุบำรุงวัดที่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
บ้านเกิด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังอยู่ถึงปัจจุบันนี้
ยังอยู่ค่ะปัจจุบันยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ
แล้วเวลาโทรแม่เขาโทรเนี่ยท่านก็จะแบบเหมือนขอบคุณโยมพี่นาที่เหมือนแบบให้โอกาสวันนั้นนะคะ
อืม ครับ
ท่านฉุดเหมือนฉุดท่านขึ้นมา
อื
จากคนเมาอะไรเงี้ยแต่วัน
ม
อืม
นี้บวชมาเป็นสิบสิบกว่าพันสิบพรรษา
ก็เป็นเนื้อนาบุญเป็นสิบพรรษา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นพระเถระแล้ว
ค่ะ
ค่ะแล้วโครงการโครงการบวชเนี่ยคือว่าคือเรามองความสำคัญว่าอย่างอย่างมีอยู่เคสหนึ่งค่ะเราไปชวนเขาก็สิบน่าจะเกือบสิบปีแล้วค่ะไปชวนพี่เขามาบวชเนี่ยพอเขาบวชจบจากโครงการไปแล้วอะค่ะเขาไปต่อยอดคือเขาก็ไปต่อยอดไปสร้างคนดีเพิ่มไป
ค่ะ
อืม
สร้างเครือข่าย
ครับ
ก็พอถึงหน้าบวชสามเณร
ครับ
เขาก็จะเสียสละตัวเองมาบวชมาเป็นพระพี่เลี้ยง
ค่ะ
อืม
จะไม่บวชจะไม่บวชนี่ผู้ปกครองก็โทรตามปีนี้มีบวชไหมคะ
อื
<laughs> ปีนี้
ม
<laughs>
ปีนี้อาจารย์อาจารย์คะปีนี้มีบวชไหมคะ
มี
ค่ะ
อะไรเงี้ย
อืม
คือจากพี่คนนี้ค่ะเห็นได้ชัดเลยคือหนึ่งครอบครัวเขาก็เข้ามาเป็นมาวัดทั้งบ้านเลยแล้ว
อืม
อืม
ก็ลูกชายเป็นอาสาสมัคร
ค่ะ
แล้วจากโครงการที่เวลาจัดบวชสามเณรนะคะ เด็กที่บวชจากในโครงการแล้วพอจบไปแล้วเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่ยังอยู่ก็มาเป็นอาสาสมัครที่วัด
ค่ะ
ก็ยังคุยกันต่อเนื่องเลยนะบอกพี่เอ่อพี่โชเราจัดอย่างเงี้ยไปเนาะจัดไปทุกปีจากเด็กอายุสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเดี๋ยวพอถึงยี่สิบเนี่ยเราก็จะได้คนบวชพระ
ก็มา พระ
<chuckles>
เราก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนเราก็ได้
ค่ะ เรียก
อืม
เรียกว่าอนุบาลไว้เรื่อยๆ
อ
ใช่ค่ะ
ให้เขาอ
า
ใช่
ยู่ในบุญไป
ใช่ค่ะ
ใช่
เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยคิดกันว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะจัดโครงการบวชอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอถึงเวลามีหน้าบวชพระเราก็จะได้เด็กจากตรงนี้ค่ะ
อืม เตรียมสแตนด์บายไว้
อืม
ใช่ค่ะ
เลย โอ้
ซึ่งเราปลูกฝังเขาไว้ตั้งแต่เป็นเยาวชนเลยนะ
เยี่ยมเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ได้จากโครงการที่เราเคยชวนเขาบวชเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
สิบกว่าปีที่แล้วก็ได้
อืม
อืม
คนต่อยอด คนบวชเป็นพันคนถ้าได้คนดีสักหนึ่งคนเนี่ยมันก็คุ้มเพราะเหมือนแบบว่าในในหนึ่งคนเนี่ยเขาก็จะไปต่อยอดของเขาสร้างเครือข่ายของเขาอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
พอบุญนี้ก็เลยคิดว่ามันบุญเป็นบุญที่สำคัญบุญชวนบวชอะค่ะ
อืม เลยไม่พลาดสักครั้งหนึ่งเลย
อืม
ค่ะ
ลุยทำหน้าที่กันอย่างตลอด
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วที่ผ่านมาอย่างงานบวชอะไรเงี้ยก็มาร่วม
อืม
มามา
เรียกว่าทุกครั้ง
มาทุกครั้งเลยค่ะมัน
ครั้ง
ครับ
จะมีความปลื้มนะคะเวลาเราเห็นคนที่เราชวนบวชแล้วเวลาท่านเป็นพระแล้ว
ค่ะ
เราก็จะบอกนี่พระเรานี่พระเราคือ
อืม <chuckles> เราชวน เราชวน
เราชวน
ใช่ค่ะ
<chuckles>
ใช่
ใช่
ถ้าคนทำหน้าที่ตรงนี้จะรู้เลยว่าเวลาท่านเดินเดินธรรมญาตราเวลาเดินมาอย่างเงี้ยเราก็จะปลื้มแล้วอันนี้พระเราชวนนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เรายิ่งถ้า
เหมือนเป็นญาติเราเลยไม่เหมือนกับเป็นคนที่เราไปชวนเฉยๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นลุงเป็นป้าเอ้ยเป็นลุงเป็นเป็นน้าเป็นอาอะไรเงี้ยนะครับที่เราไปชวน
ค่ะ อืม
ก็แบบเหมือนพอเราพาเขามาบวชแล้วเราก็ต้องประคับประคองไปค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือเราก็ต้องมาดูแลมาถวายภัตตาหารมาอุปถากอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ครับ
มันก็เลยเหมือนแบบผูกพันกันไปอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเราก็เชียร์ให้ท่านอาจบโครงการแล้วอยู่ต่อนะ
ครับ
คือยังมีโครงการรองรับนะถ้าท่านอยากบวชต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็จะได้พระเพิ่ม
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นตามเรียกว่าวัตถุประสงค์ของโครงการ
ใกล้ปีใหม่แล้ว
ครับ
ก็จะมีโครงการธรรมยาตรา เมื่อสักครู่นี้เห็นบอกว่าก็จะได้เดินธรรมยาตราด้วย อยากให้เล่าบรรยากาศทุกๆปีที่เรามานะคะ แล้วก็ความสำคัญของการที่ได้มาถวายการต้อนรับคณะพระธรรมยาตรา หรือเห็นความสำคัญกับโครงการนี้อย่างไรบ้างคะ
โครงการธรรมยาตราก็เป็นเหมือนเป็นโครงการบูชาธรรมหลวงปู่ของเรานะคะคือ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเราเป็น ศิษย์มีครูก็มากตัญญูบูชาเป็น โครงการธรรมยาตรานี่คือ ส่วนใหญ่ทุกงานบุญเราจะมาเราทุกเขาเรียก
สถานที่สำคัญ
มา
ใช่ค่ะ
ของมหาปูชนียาจารย์นะคะ เส้นทางพระผู้ปราบมารค่ะ
ไปต้อนรับ โปรย ดอก ดอกไม้
ใช
นะครับ
่
ก็จะมา
ซับบานชื่น
มาต้อนรับด้วยแล้วก็จะมาถวายภัตตาหารตอนเช้าด้วยค่ะก็
อืม
ครับ
จะเหมือนแบบรวมกันมาวันนี้ ก็บางทีออกจากบ้านเที่ยงคืนตีรถมาจากชลบุรีไปสุพรรณอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อย่าลืมบอก
เที่ยงคืน
เที่ยง
ท่านผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ ให้มา
เที่ยงคืนหมายถึงต้องต้องไปให้ทันก็คือ
<chuckles>
ใช่ค่ะ
พักในรถใช่ไหมฮะ
ก็ไป คือจากชลบุรีไปสุพรรณก็จะสามสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะบางที
ครับ
อืม
ทำอาหารไปเองด้วยไป
ค่ะ
อืม
ทำที่นู่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง
ครับ
ต้องไปกันแต่เช้าเพื่อให้ทันหกโมงเพราะว่าท่านจะฉัน
อ๋อหมายถึงว่าเที่ยงคืนออกสามชั่วโมงพอถึงตีสาม
ค่ะ
อืมได้เวลาพอดี
ก็ต้องเตรียมประกอบอาหารแล้วเพื่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถวายฉันหกโมง
ค่ะโอ้
ใช่ค่ะ
สุดยอด
มัน มันเป็นความปลื้มอะค่ะ
ปลื้ม
เป็นความปลื้มไม่ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นความเหนื่อยและท้อเลย
โอ้โฮ
ค่ะ
ไม่ค่ะ
เป็นความปลื้ม
ปลื้มมาก
ตั้งใจแล้ววางแผนกันไว้แล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่วางแผนกันอย่างดีเลยค่ะต้องไปให้ทัน
อืม
ต้องเตรียมของให้ทัน อะไรเงี้ยเราจะวางแผนกัน
ค่ะ อืม
ก่อนออกจากบ้านเงี้ย
ค่ะ
เขาเรียกว่า
ก็ยิ่ง
โครงการต่างๆที่เนื่องด้วยหลวงปู่เนี่ยก็จะไม่พลาดเลย
ไม่พลาดเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วก็เคยได้รับอานุภาพจากหลวงปู่ด้วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าอุบัติเหตุจากนั้นเป็นยังไง
ใช่ค่ะ เอาอานุภาพของหลวงปู่ตอนนั้นที่เราลดลดเนี่ยนะคะคือวันนั้นน่าจะเป็นวันวันแม่จำได้เลยว่าเป็นวันแม่ น้องน้องสาวอะค่ะเรียนโรงเรียนตะวันชัยแล้วเขา
ครับ
เราก็ต้องมารับเขากลับบ้านก็คือมาวัด วันนั้นเป็นวันแม่วันหยุดฝนตกรถติดคือเหมือนรวมกันครบทุกอย่างเลยค่ะก็ก็
อืม อืมครบเลย
สี่ห้าชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงน้องก็โทรตามอย่างเงี้ยว่าเออเขาจะกลับกันหมดแล้วเราก็เลยยิ่งรีบอะค่ะพอ
ค่ะ
ยิ่งรีบตอนนั้นนะมันเป็นช่วงที่รถขึ้นสะพานนะคะ
ค่ะ
รถกำลังข้ามสะพาน พอเราขึ้นสะพานมาปุ๊บข้างหน้าจะมีรถอยู่สองคันเขาเกิดอุบัติเหตุชนท้ายกัน
อืม
ทีนี้เราเห็นแล้วคือนึกในใจแบบจะเบรกทันไหมอย่างเงี้ยก็เลยวันนั้นอยู่เลนขวาเราก็หักขวาได้นิดนึงคือไม่ชนท้ายเขาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่มองกระจกหลังอะค่ะคือว่าเห็นละเห็นข้างหลังแล้วยังไงชนเราแน่เลย
ข้างหลัง อ๋อเขาน่าจะเบรกไม่ทัน
เขาน่าจะเบรกไม่ทัน
ค่ะเบรกไม่ทัน
ชนเราแน่ๆนึกไว้แล้ว
ชนค่ะ ชนแน่ ๆ
อ่าปรากฏ
ปรากฏว่าคันหลังเขาออกซ้ายอะค่ะเขาอ้อมเราก็ไม่ชนท้ายเราแล้ว
อ่า ก็คือทัน
ทันเขาไม่ชนท้ายเราแล้วเราก็สบายใจแต่คันข้างหลังของเขาอีกทีอะค่ะ
อ่า ค่ะ <laughs> ยัง
ชน
มันไม่มีทางที่จะให้เขาเบี่ยงไปอีกแล้ว
มี เออโอ
ค่ะ
อ่า
เค
เขาก็ชนท้ายคันคันที่เบี่ยงเรา
ค่ะ
คันที่เบี่ยงเราก็อ้อมไปชนคันข้างหน้าเรา
ไปชนคันข้างหน้า
ทั้งๆที่แทนที่จะชนเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ กลับไม่ชนกลายเป็นว่าอุบัติเหตุสี่ห้าคันเราเป็นคันที่
อ่า
คัน
สามที่อยู่ตรงกลางแต่ไม่โดนอะไรเลย
อืม ซึ่งความจริงอะต้องโดนเราแน่ๆถ้าตามหลักของมันน่ะนะคะ
โดนแน่ ๆค่ะ คือ คือดูเหตุการณ์แล้วยังไงโดนแน่
ค่ะ
ๆไม่ ไม่รอดอะ
อืม อืม
ไม่มีเฉี่ยว ไม่มีชนไม่มีอะไร
ไม่มีเฉียวไม่มี
ค่ะ
แบบว่า แล้วก็มีทางให้เราออกไปได้ด้วย
เขาก็ เขา
เออ
เบี่ยงรถออกไปได้
ก็ลงมาดูว่าอ่าหนูเป็นไรไหมลูกบอกว่าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อืม ตอนนั้นเรานึกยังไงในใจเรานะตอนนั้น
ก็นึกถึงหลวงปู่อย่างเดียวเลยค่ะพี่
หลวงปู่อย่างเดียว
หลวงปู่อย่างเดียวค่ะหันมามองหน้ากัน
<laughs> นึกอะไรไม่ออกนึกถึงหลวงปู่อย่างเดียวหลวงปู่
ค่ะ
มองหน้ากับลูกแบบรู้เลย ลูกหลวงปู่อยู่หน้ารถหันมามองหน้ากันคืออานุภาพ
อืม
นึกถึงหลวง
ค่ะ
อืม
ปู่อย่างเดียวเลยอะแล้วพอเขาถามว่าเป็นไรไหมหนูอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นค่ะนั้นหนูไปก่อนนะคะคือเราก็ไม่รู้หรอกหลังจากนั้นคือเป็นยังไงค่ะ
อืม เพราะเราก็รีบของเราอยู่แล้วด้วยอืม
ค่ะเราก็ออกมาอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าถ้าไม่ใช่บุญถ้าไม่ใช่บุญที่เราสั่งสมมาตลอดจะจะเรียกว่าอะไรก็คือ
อืม ค่ะ อืมก็เลย
เลยมั่นใจ
ครับ
เชื่อมั่นในบุญมากๆ
เชื่อ
ค่ะ
เลย
มั่นค่ะเชื่อ
เอาละครับในเรื่องทุกเรื่องที่ได้ผ่านพ้นมานี่ก็ถือว่าเป็นความปลื้มปิติทั้งการทำหน้าที่ทั้งการที่อานุภาพของบุญที่คอยช่วยเหลือประคับประคองเราตลอดเวลา
ค่ะ
อยากให้ทั้งสองท่านได้พูดถึงเรื่องการออกแบบชีวิต
มารายการผู้ออกแบบชีวิตทั้งทีต่อไปจะออกแบบชีวิตของตัวเราเองยังไงบ้างคะอ่ะคุณแม่ก่อน
ก็เราก็จะทำทานรักษาศีล คือเราต้องทำให้เข้มข้นขึ้น เพราะว่าเราเราไม่รู้ว่าเรา
ค่ะ
จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนอะไรเงี้ย เราก็ต้องทำความดี แล้วก็ชวนคนทำความดี จนกว่าเราจะทำไม่ไหวค่ะเราก็จะทำมีหน้าที่มีบุญมีชวนบวชพระบวชสามเณรบวชอะไร
อืม
เราก็จะทำแบบเนี้ยไปจนกว่า จนกว่า เราจะทำไม่ไหว
อืม
ค่ะ
น้องกวางล่ะคะ
ก็ พื้นฐานเลยทานศีลสมาธิภาวนาก็ก็ทำให้เข้มข้นนะคะแล้วก็จริงๆการออกแบบชีวิตมันมันก็ไม่ได้ยากเกินแค่
ค่ะ
หลวงพ่อมีโครงการอะไรมาคือบุญทุกบุญน่ะท่านกลั่นมาให้เราหมดแล้วค่ะเราเป็นลูกเรามีหน้าที่แค่ทำตามภารกิจของท่าน
ค่ะ ค่ะ
ทำไปอย่างเงี้ยคือท่านบุญทุกบุญที่ท่านกลั่นมาเนี่ยมันเป็นบุญใหญ่อยู่แล้วก็ไม่ต้องตกบุญเลยคือทำทุกบุญ
อืม ค่ะ
แค่นี้เองง่ายๆ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของขุนพลพระผู้ปราบมารทำหน้าที่ในการที่ชวนชายแมนแมนมาบวชนะครับต้องบอกว่าความปลื้มปิตินั้นบังเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเราเห็นคณะพระภิกษุสงฆ์นะครับที่เดินธรรมยาตราหรือแม้กระทั่งเดินบิณฑบาตหรือแม้กระทั่งกลับไปบ้านเกิดไปเป็นเจ้าอาวาสไปเป็นผู้ที่อยู่ในรักษาพื้นที่อยู่ในวัดต่างๆนะครับทั่วประเทศนั้นความปลื้มปิติก็บังเกิดขึ้นแก่เราว่าเรานั้นเป็นกัลยาณมิตรชักชวนให้ท่านอยู่ในเส้นทางบุญเส้นทางในการสร้างบารมีแล้วในฐานะของผู้ชวนบวชเองนะครับก็เรียกว่าเก็บบุญนั้นไปปลื้มไปตลอดต่อเนื่องและโดยเฉพาะในเรื่องของมหาปูชนียาจารย์นะครับท่านก็ไม่เคยทอดทิ้งลูกหลานเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ในภาวะวิกฤตต่างๆเนี่ยนะครับท่านก็จะเป็นกำลังใจแล้วก็ปัดเป่าเรื่องราวต่างๆนั้นให้เป็นสิ่งดีสำหรับเราเสมอครับวันนี้เรื่องราวรายการนะครับต้องบอกว่ามีทั้งความปลื้มปิติมีทั้งความประทับใจแล้วก็สิ่งที่ต่างๆนะครับที่เราจะเป็นต้นบุญต้นแบบต่อไปนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณมัญธนาคุณประกายพฤกษ์ปทุมวันครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการผู้ออกแบบชีวิตในวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเองและคนรอบข้างที่คุณรักด้วยนะคะเพราะว่าคุณคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะเวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวีระสุภาดิฉันสายใจวลีแขกรับเชิญพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา